ต่อไปลำไผ่ท่าห้าสอบ
งานฮอดแล้วตัวนี้
ลองเด้อหัวเด้อถอยไปอัน
นี่นะจนผูกก็เห็นป่ะนี่ ต้นตำ
ห้าสอบห้าสอบ
หามาอยู่ไหม
ได้บ่ห้าสิบ สอบสอบน้อย ถุงน้อย อืม
สามหนึ่งสาม
โอ้ แต่ห้าสิบกว่าอยู่สะเนาะ
เนี่ยที่เราไปกันนี่ ต่อไปห้าสอบครึ่ง ของอาจารย์อะไร ของลูกน้องเพิ่นกรีดตัวนี้
อืมลูกน้องเรา
ตัวนั้นของเรากรีดแท้ตัวนั้นลงไปยาน
ต่อไปพอวันไลห้าสอบครึ่ง
ลองบึงราคาดู
เทียบเราสปอยหนึ่งสอบ
จักบาท
ไม่เป็นไรทางบริษัทรับผิดชอบ ส่งบัญชีมาทางบริษัท
สามสิบสามหกสิบต่าง
สองพันบาทจ่ายสิบเท่าเป็นเท่าไหร่
สาม
มามาเร็วเร็วเร็ว
นางแต่สิ
เถอะวะ มูเรียกเรือได้นี่
มันฮ้อนมันฮ้อนรถเอา
<laughs> เอาน้ำมาฉีดเอาน้ำมาฉีด
ต่อน้ำหลายๆเอา
เออ
ห้องฟ้าไปญาตินี่
อันนี้มันบดเลยฮะดิ จมรู้ๆมันจังบดให้
ฟ้าใครจะบอก อันนี้แม่นบ่นี่
สองหนึ่งสอง
เออ นางแต่นี่เนาะ นางสมพร
ต่อไปวาลีหนึ่งสามสอบครึ่ง
โสภา
ตัวจะไปตัดหญ้าว่าจะทำบุญบ่
โอ้เย็นเดี๋ยวบัดนี้ลมมา
คือเดี๋ยวคนติดติ่มหลายคนอยู่
เอาเลย
บอกีดเลยเฮา
มันได้ไหมเฮ้ย มันได้ได้ได้คุมได้คุม
วารีหนึ่งท่าพนงสามสอบครึ่ง
ฮะ
มีไล่ของการยาง
บ่มีบ่มี
ทักมาเฮาเนี่ยเขาเส้นเขาเนี่ย
<laughs>
แต่ของกลุ่มกันยาง
เออ
ของจังหวัด
สามสอบครึ่ง
เฮาบ่ได้ลงลายบ่ได้เฮ็ดลาย
ไล่ของการยางแหม่
เออ
ไว้บ่เชิญเขามันสิมีบ่ฮะบ่เจ้าของมี
ยังว่าสิ่ง มาเอาสิซื้อเขาสิเขาสิเสื้อเขาให้นะ <laughs> เสื้อเขา
เออเดี๋ยว
คงจะราคาเราขอราคายางเนี่ย
เออแม่นอยู่
อีกสอบหนึงครับ
ขึ้นหื้อลง ลงงานหกลงงานเลย
สองสามหก
โอ้
วาลีบอก
วาลี มีแต่บ้านท่าเมื่อตัวนี้ บาทนี่
ที่เราบ่ใหญ่มันเลยปวดแห้งผมเลย
อืม สุคนหนึ่ง
ห้าสอบครึ่ง
พูดนะ เออสุคนหนึ่ง ลองรู้ได้สิได้จักกิโล ห้าศอกห้าศอกครึ่ง
แค่สอบ
ก็ห้าครึ่ง โอ้ เอา เอาลงดู เอาขึ้นไปก่อนนั่น
ขึ้นบนนะครับ
เอา
สี่แปดศูนย์
โอ้ หลายเติบ
หมื่นกว่ากว่า
หมื่นกว่าไปแล้ว
ไปเฮ็ดหยังจังสิได้สิบห้ามื้อได้เงินหมื่น
เออแม่นเลย
เฮ็ดนาปังก็บ่ได้เด้สิบห้ามื้อ
บ่ได้เลย
หมื่นหก
ได้หมื่นหกโอ้ ได้หลายเติบเนาะ
นอกจากยางเท่านั้นภาคเขา
แม่น
ตัดอ้อยกับปีหนึงจังได้
บ้านท่าเอ้ยบ้านนาดูเขาร่วมอยู่
มือพร้อมกันนี่ นี่นะมันคือขนาดแท้นี่ได้เป็นร้อยอยู่เลยนี่เนาะถุงนี่
ร้อยสามสิบ
โอ้
ร้อยสี่สิบ
ถุงเดียวนี่ เอาเอาลองมึง
ออกมุดนะครับ
เดี๋ยวเขาเขายัง ถุงเดียวบ่
ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบห้า
ป้าดโถ
ร้อยสี่สิบห้า
สอบเดียวนี่ร้อยกว่า โอ้ ย่านสาม
สอบเครื่องนะครับยุดโส เราต้องปล่อยสองสอบ
สามร้อยกว่าเนาะ ได้อยู่
แล้วก็สามร้อยขวบ
ครึ่งสอบสี่สิบเก้า
อือ พี่ดัก โอ้จะแม่นยัดได้ยัดดีเนาะ
สองร้อยเก้าสิบ
อันนี้ผู้เจ้าของมันก็ได้ยืนอยู่พุ่น
<laughs> โอ้เอาเอา
สามสี่แปด
ป้าโทสองถุงครึ่ง สามสี่แปด
ขาดไปสองโลเด้อ
อ่า
ค่าไปสอง
อืม ไปหามาตื่มแม่ <laughs> ยกเอาน้ำมันนี่นะ <laughs> ป้าโท
เดี๋ยวเย็นมากินน้ำอยู่
โอ้ย ขนาดเลยเนาะ
แกบ่รู้จะเขาจะเอาใส่มาให้วะ
เออเออ
เป็นมือเดียดเลยว่ะ
เออ เออโธ่ สองถุงได้หมื่นเอ็ดเนาะ
สองสองหมื่น
อ่า ยัดได้ยัดดีเลย ยอมยัด โอ้ยยังหลายอยู่นี่ อืมอีกเที่ยวหนึงเนาะ อ่า ปลาโทษแม่ในใดยัดในใดแท้นะ คือใหญ่แท้
ทำไมเราเป็นสองสองเนาะ
อือหือ
หนึ่งหกห้า
ผู้เดียวดากเงิงเลยที่ มันนักร้อยร้อยกว่าบุได้เนาะ อ่า อ่า ยอมก็เจ้ายัดได้นี่นะเดี๋ยวนี้ จากลองหลายเทื่อเลยมันบ่ได้ปานนี้จะเทื่อยัด
แม่นครับหักเครื่องเหมือนแม่น
มันไผอันนี้บิดบ่ แม่นบ่
ครึ่งครับครึ่งครึ่ง
อ่า มีบิดแล้วก็เปิ้น เปิ้นอีก จากถุงวะนี่
สี่หนึ่งเก้า
โอ้ได้หลายเติบ แม่นบ่ต่อไปเปิ้นบ่ สามสี่ถุงได้นี่เนาะแม่นบ่ เปิ้นนี่นะ เปิ้นนี่
ต้นผ้าพันโฮงสามกรอบครึ่ง
สามครึ่งเออแม่น ลองมาดูได้จักโล อืม สามครึ่ง
สองแปดห้า
โอ้ สองร้อย แปดสิบห้ากิโล เอา